สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ที่ช่วยดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอจาก YouTube แบบ ง่ายๆ นะครับ โดยใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า fiirefox นะครับ แล้วก็ต้องมีตัวเสริมก็คือ Plugin นะครับ แต่ก่อนอื่น นะครับ ก็ต้อง ดาวน์โหลดโปรแกรม fiirefox เข้ามาก่อน แล้วก็ไปที่ fiirefox ไทย นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด นะครับ กดดาวน์โหลด รอสักครู่ นะ เสร็จแล้วนะครับผม ก็ไปไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ใครเก็บไว้ที่ไหนก็ ไปเลือกจากที่เราเก็บไว้เมื่อกี้นะครับ ของผมเนี่ยครับเป็น ไปไว้ที่ไดรฟ์ H นะครับ ที่ตัวโปรแกรมนี้ครับ fiirefox 18.0.1 นะครับ ก็ติดตั้งรอสักครู่หนึ่ง นะครับ ก็เป็นกระบวนการการติดตั้งของโปรแกรม fiirefox นะครับ มาถึงหน้าตานี้ก็คลิกต่อไป แล้วก็ตอนนี้ก็เลือกมาตรฐานแบบง่ายๆ ตัวนี้เราเอาออกนะครับ ให้เป็นเบราว์เซอร์ เริ่มต้นของการทำงาน เวลาเข้าอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย มันจะเริ่มต้นแล้วก็คลิกออกเสียนะครับ ตัวนี้ก็นำเข้าข้อมูลทั้งประวัติทั้งรหัสผ่านนะครับ แล้วแต่ใครจะสะดวก ส่วนผมเนี่ยไม่นำเข้านะครับ ก็กดต่อไป นะครับ มันก็จะเริ่มโปรแกรม fiirefox ตอนนี้เราให้เอาติ๊กถูกออกนะครับ แล้วก็ตอบว่าไม่ นะครับผม มันก็จะไม่ถามในครั้งต่อไป แล้วก็เราก็จะไม่มาเป็น เบราว์เซอร์เริ่มต้น นะครับ นี่ครับ เข้ามาตัว fiirefox ได้แล้วนะครับ ก็กดสิทธิ์ลองเช็คดูนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ต่อไปก็มาดาวน์โหลดปลั๊กอินกัน นะครับ ที่จะใช้ช่วยดาวน์โหลดนะครับ ไปที่ Mozilla fiirefox นะครับ แล้วก็ปรับแต่ง fiirefox นะครับ รอสักครู่หนึ่งมันจะเข้ามาหน้า Add-on นะครับ แล้วก็ นะครับ แล้วก็มา search หา นะครับ Download Helper พิมพ์เข้าไปครับผม พิมพ์คำว่า Download Helper นะครับ DOWNLOAD นะครับ แล้วก็ Helper นะครับ แล้วกด สีเขียวๆ ลูกศรนะครับ ก็มันก็จะค้นหา นะครับ หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นจุด3จุด ไม่ใช่สิ เป็นลูกกลมๆ3ลูกนะมีสีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะครับ แล้วก็กดไปเลย Add to fiirefox นะครับ แล้วก็ข้างหน้านี้มา แล้วก็เลือก แล้วก็เลือก เริ่มติดตั้งเดี๋ยวนี้ นะครับ ก็ พอเสร็จก็กดเริ่มใหม่ทันที นะครับผม ไหนครับโปรแกรมเข้ามาแล้ว เป็นปลั๊กอินตัวนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยเราก็รอสักครู่หนึ่ง มันก็จะแจ้งเตือนอะไรของมัน ใครไม่ต้องการอ่านหรือใครอยากจะ ไปดาวน์โหลดปลั๊กอินตัวอื่นเพิ่มก็ลองดูก็แล้วกัน นะครับผมก็ ผมไม่ต้องการก็ให้กดปิดไปก่อนค่อยมาอ่าน ต่อไป นะครับจะเป็น ขั้นตอนการ วิธีดาวน์โหลดไฟล์นะครับ จาก YouTube ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บ YouTube ก็ลองกดไฟล์วิดีโอดู พอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเล่นไฟล์วิดีโอไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ลงปลั๊กอินนะครับ ก็คลิก ตัว เมื่อกี้นะครับแล้วก็กดรอสักครู่นึง มันก็จะเริ่มนะครับมันได้ติดตั้งAdobe Flash Player นะครับเราก็ติดตั้งไปให้เขา ติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยใครมี รหัสเข้าก็กดเข้าไป นะครับก็รออีกสักครู่หนึ่งนะครับก็อาจจะนานสักนิดนึง นะก็รอจนติดตั้งเสร็จมันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมากดติ๊กถูกเข้าไป ฉันต้องการติดตั้งกดดันนะครับ ก็รอสักครู่เหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็มันแจ้งให้อัปเดตไหมผมไม่ต้องการอัปเดตผมก็อันล่างสุดแล้วก็กด ต่อไป นะครับแล้วก็กดเสร็จสิ้น กดเสร็จนะครับ นะครับ เรามาเช็คดูว่าไฟล์วิดีโอใช้ได้ยัง เนี่ยครับอย่างนี้ก็แสดงว่าไฟล์วิดีโอใช้ได้แล้วนะครับ ให้เราปิดโปรแกรม ไปก่อนนะครับแล้วเปิดมาใหม่ นะครับเพื่อจะรัน ตัว fiirefox ขึ้นมาใหม่ นะครับ เรามาทดสอบดูกันว่ามันจะดาวน์โหลด ได้จริงหรือเปล่านะครับก็เข้าไปที่เว็บ YouTube เว็บ YouTube นะครับก็ลองหาไฟล์วิดีโอทดสอบนะครับ ผมลองไฟล์วิดีโอของผมก็แล้วกัน นะครับลองไฟล์วิดีโอ ที่ผมอัปโหลดไว้ นะครับ ทดสอบนะครับแล้วก็กดเลือกไฟล์วิดีโอมาหนึ่งไฟล์ นี่ครับ กดไปเลย ครับผม วิธีดาวน์โหลดง่ายมากเลยครับ ก็ไปที่ นี่ครับเริ่มไฟล์ก็ไปที่สามเหลี่ยมตัวนี้ครับแล้วกด ที่เป็นไฟล์ mp4 นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย คลิกดาวน์โหลด ถ้ามีงานค้างเก่าอยู่ก็กดลบออกไปก็ได้ เมื่อกี้กดดาวน์โหลดแล้วมันนาน ไฟล์มันใหญ่ก็เลยกดออกไป นะครับ แล้วก็กดลบออกนะครับนะครับ รอสักครู่หนึ่ง เราจะมาทดสอบดูว่ามันดาวน์โหลดได้จริงหรือเปล่า นะครับ รอสักครู่ รอสักครู่ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ผมคิดว่าคงน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ เพราะเราไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมอะไรมาให้หนักเครื่องเลย แค่ fiirefox ตัวนี้เราก็ใช้เป็นเบราว์เซอร์ ได้เป็นปกติอยู่แล้วครับ แล้วก็ ใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายด้วย นะครับมาทดสอบกันว่าใช้ได้ไหมไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา ครับ ลองดู test ดู VLC โอเคใช้ได้นะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ วิธีง่ายๆ ดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอจาก YouTube ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ